สวัสดีครับวันนี้นะครับอยู่กับผมอีกแล้วนะครับผมตี๋เพชรยนต์นะครับในช่องรถมือสองค่ายพิเศษการันตี by ตี๋ครับผมวันนี้มี ฮอนด้าแจ๊ส เข้าใหม่นะครับหล่อๆสวยๆนะครับรถจัดทรงมาให้แล้วนะครับ แม็กนะครับสเกิร์ตสปอยเลอร์นะครับผมใครกำลังมองหา ฮอนด้าแจ๊ส นะครับราคา 459,000 นะครับคันนี้ถือว่าตอบโจทย์มากเลยนะครับเลขไมล์แสนกลางๆครับรถปี 2016 ครับบอกเลยว่าคันนี้ตอบโจทย์สายวัยรุ่นมากๆเลยนะครับขับหล่อๆสวยๆครับต้องแจ๊สคันนี้เลยนะครับเดี๋ยวชมรายละเอียดรอบคันกันนะครับ ดูไฟหน้านะครับโคมหน้าไฟโคมเนี่ยไม่มีเหลืองนะครับสำหรับการใช้งานนะครับกระจังหน้าเป็นแบบโครเมียมด้วย1ชั้นนะครับ ทะเบียนนะครับกไก่9กไก่นนนะครับ1740กรุงเทพมหานครนะครับมาพร้อมไฟตัดหมอกหน้าคู่ และมีไฟ daytime ให้อีกด้วยนะครับ คันนี้นะครับผ่อนอยู่ประมาณ 8,000 นะครับใครสนใจโทรได้เลยนะครับ0611936264ครับผมตี๋เพชรยนต์ ดูล้อแม็กครับ ขอบ15ครับคันนี้ แล้วดูยาง โอเคใหม่ๆเลยนะครับเดี๋ยวผมพาดูภายในครับผม กระจกนะครับเดิมนะครับโรงงานนะครับทุกชิ้นนะครับ ไม่มีรถไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะครับอย่างแน่นอนครับ เรากล้าการันตีให้ลูกค้าเลยนะครับ ดูนะครับพวงมาลัยนะครับเป็นแบบ มัลติฟังก์ชันนะครับ ระบบเป็น push start ด้วยนะครับผมสตาร์ทให้ดูเลย เป็นไงครับเสียงท่อ เพราะๆนะครับไม่ลั่นเกินนะครับ แอร์เย็นเจี๊ยบนะครับลำโพงฟังดังชัดนะครับ ดูรายละเอียดโครงสร้างครับคอนโซลนะครับ ใหม่กริบนะครับ เลขไมล์นะครับ 150,000นะครับเลขไมล์เดิมนะครับย้ำว่าเดิมนะครับไม่มีการตัดต่อและเปลี่ยนอะไรทั้งสิ้นนะครับ ดูเบาะนะครับเบาะหนังนะครับ เกียร์ออโต้นะครับ โอเคครับ แล้วดูนะครับน็อตหน้าน็อตหลังไม่มีขยับครับ เดี๋ยวผมพาชมห้องผู้โดยสาร สตาร์ทให้เห็นกันแบบ งามๆเลยนะครับ ดูไม้เม็ดอาร์ค เราให้ลูกค้าดูแบบนี้เลยนะครับ ดูครับ กำลังมองหาแจ๊สนะครับบอกได้เลยว่า คันนี้ตอบโจทย์ทุกคนมากนะครับ แล้วดูนะครับ ห้องผู้โดยสารครับ บอกเลยว่านั่งไปต่างจังหวัดนะครับ3คนเล็กหน่อย4คนสบายนะครับ ดูนะครับสเกิร์ตนะครับรอบคันนะครับ ปลายท่อเนี่ยเป็นของอะไรผมไม่แน่ใจนะครับ ดูนะครับมีสปอยเลอร์ให้ด้านด้วยด้านบนนะครับ ดูที่เก็บสัมภาระ ดูนะครับ ไม่เคยโดนถอดนะครับ น็อตทุกตัวนะครับไม่มีการถูกไขออกนะครับ ดูนะครับเม็ดอาร์ค ด้านในครับผม โอเค เป็นไงครับรายละเอียดรอบคัน ให้ดูกันแบบชัดๆ Full HD กันไปเลยครับผม ชัดกว่านี้ก็ต้องแบบ 4K แล้วนะลูกค้า ดูกระจกครับ เดิมทุกอย่างครับ โอเคครับ รายละเอียดคร่าวๆก็จะประมาณนี้ครับ <coughs> ใครนะครับสนใจ Honda Jazz คันนี้นะครับ โทรเลยนะครับ 0611936264 นะครับ หรือแอดไลน์ที่เบอร์โทรตี๋ได้เลยนะครับ ขอบคุณนะครับ FC ทุกคนนะครับ ที่รับชมรับฟังนะครับคลิปผมนะครับ จนจบนะครับ หากผมพูดประการใดผิดไปต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ และก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่องของผมด้วยนะครับ ผมจะค้ากันไปนะครับ มีทั้งรถเก๋งมี Honda มี Toyota มีทั้งรถเก๋งหล่อๆนะครับ เราจะค้ากันไปนะครับ อย่าลืมนะครับ หากลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดนะครับ เรามีไฟแนนซ์นะครับ จัดวิ่งเซ็นถึงหน้าบ้านนะครับ อย่าลืมนะครับ คันนี้ Honda Jazz ใครหาอยู่ตอบโจทย์มากๆเลยนะครับ วันนี้นะครับ ผมก็ต้องลาไปกับ Honda Jazz คันนี้ก่อน ยังไงก็ขอขอบคุณมากๆครับ